สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันศุกร์ที่ สิบสาม กรกฎาคมนะคะ สำหรับราคาทองคำในตลาดโคเม็กซ์เมื่อคืนปิดลดลงไป สิบจุดสี่ศูนย์ นะคะ ปิดที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบห้าจุดสามศูนย์ มีความเคลื่อนไหวระหว่าง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสี่จุดสี่ศูนย์ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดเก้าศูนย์ นะคะ ราคาทองคำเมื่อเมื่อวานนี้ก็อ่อนตัวลงมานะคะ ตั้งแต่เปิดตลาดในยุโรปแล้วก็ปรับตัวลดลงเรื่อยๆนะคะ ในตลาดโคเม็กซ์จนไปทำโลที่บริเวณ หนึ่งห้าห้าสี่ นะคะ ซึ่งเราได้เคยบอกไว้ว่าบริเวณ หนึ่งห้าห้าห้า ถึง หนึ่งห้าสี่เจ็ด เนี่ยจะเป็นแนวรับสำคัญ ซึ่งเมื่อถึงบริเวณนี้ราคาก็ดีดตัวขึ้นมาได้แรงนะคะ เมื่อมีแรงซื้อกลับ โดยที่การปรับตัวลดลงของราคาเมื่อวานนี้เนี่ยเป็นผลจากการที่นักลงทุนผิดหวังที่เฟดยังไม่มีมาตรการ คิว อี สาม ในเร็วนี้นะคะ ในขณะที่ธนาคารกลางของประเทศอื่นๆเนี่ย มีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมนะคะ อย่างเช่นธนาคารกลางของเกาหลีใต้ ลดอัตราดอกเบี้ยลงมานะคะ ธนาคารกลางญี่ปุ่นก็เพิ่มอัดฉีดเงินเข้าสู่ระบบนะคะ ธนาคารกลางของเม็กซิโกก็ลดดอกเบี้ยลงมาด้วยนะคะนี่ก็แสดงให้เห็นว่าเศรษฐกิจกำลังเศรษฐกิจของประเทศต่างๆเนี่ยกำลังชะลอตัวนะคะ โดยในช่วงเช้าวันนี้เนี่ยนักลงทุนก็จับตามองการประกาศตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสสองของจีนนะคะ ซึ่งประกาศออกมาเมื่อตอน เก้าโมงเช้านะคะว่าชะลอตัวลงมาตามคาดที่ระดับ เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ในช่วงเช้าวันนี้ Moody ก็ประกาศปรับลดอันดับเครดิตของอิตาลีลงมา สอง ขั้นนะคะ จาก เอ สาม มาที่ บี เอ เอ สอง นะคะ แล้วก็เตือนว่าอาจจะปรับลดลงอีกถ้าหากว่าอิตาลีไม่สามารถระดมทุนในตลาดตราสารหนี้ได้นะคะ ส่วนข่าวอื่นๆของทางด้านยูโรโซนนะคะ ทาง ไอ เอ็ม เอฟ ยังไม่พิจารณาเงื่อนไขเงินกู้ของกรีซในช่วงนี้นะคะ ยอดเงินฝากของธนาคารกลางยุโรปนะคะลดลงไปเพราะว่าธนาคารพาณิชย์ ไม่เอาเงินเข้ามาฝากนะคะ เพราะธนาคารกลางยุโรปเนี่ยลดดอกเบี้ยลง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ เรามองว่าการที่ธนาคารพาณิชย์ไม่เอาไม่เอาเงินมาฝากที่ธนาคารกลางยุโรปเนี่ยอาจจะเอาไปซื้อพันธบัตรของประเทศที่มีปัญหาก็ได้นะคะ ก็จะทำให้สภาพคล่องของประเทศเหล่านั้นดีขึ้นนะคะ ส่วนบอนด์ยิลด์ของอิตาลีและสเปนเริ่มสูงขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในขณะที่บอนด์ยิลด์ของกรีซปรับตัวลดลงนะคะ แล้วก็บอนด์ยิลด์ของเยอรมันก็ปรับตัวลดลงด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อิตาลีสามารถระดมทุนได้ เจ็ดจุดห้า พันล้านยูโรนะคะ แล้วก็มีอัตราดอกเบี้ยผลตอบแทนพันธบัตรอายุ สิบสอง เดือนเนี่ยลดลงมาที่ระดับ สองจุดหกเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ลดลงจาก สามจุดเก้าเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อประมูลเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายนนะคะ ทางด้านสเปนก็ได้ประกาศมาตรการรัดเข็มขัดครั้งใหม่นะคะ เพื่อลดยอดขาดดุลทางการคลังลง หกจุดห้า หมื่นล้านภายในปี สองพันสิบสี่ นะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นการทำตามแรงกดดันของทางด้านสหภาพยุโรปนะคะ ส่วนสถานการณ์น้ำมันนะคะ ทาง ไอ อี เอ นะคะ ก็มีการคาดการณ์อุปสงค์น้ำมันทั่วโลกปีหน้าจะเพิ่มขึ้น หนึ่ง ล้านบาร์เรลนะคะ ส่วนแนวโน้มค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ในช่วงนี้นะคะ ก็ได้ทะลุแข็งค่าขึ้นนะคะ ได้ทะลุแนวต้านสำคัญนะคะ บริเวณ แปดสิบสามจุดห้า นะคะ ขึ้นมาได้ ก็มีแนวโน้มอาจจะไปต่อได้อีกนะคะ แต่ก็ อาจจะพลิกกลับลงมาได้ในในเร็วๆนี้เช่นเดียวกันนะคะ ส่วนเงินยูโรก็ยังไซด์เวย์นะคะ เงินบาทก็มีแนวโน้มจะอ่อนค่าลงมาทดสอบบริเวณ สามสิบสอง บาทต่อ ยู เอส ดอลลาร์ ราคาน้ำมันก็ยังยืนเหนือ แปดสิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะคะ ส่วนการประกาศตัวเลขเมื่อคืนนี้นะคะ จำนวนผู้ขอรับสิทธิการการว่างงานเนี่ยลดลงเกินคาดนะคะ สองหมื่นหกพัน รายมาอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น งบประมาณแล้วก็งบประมาณขาดดุลของรัฐบาลกลางนะคะสหรัฐติดลบน้อยลงนะคะ เหลือติดลบ ห้าสิบเก้าจุดเจ็ด พันล้าน ยู เอส ดอลลาร์นะคะ ส่วนราคาสินค้านำเข้า ของสหรัฐนะคะ ติดลบไป สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่ก็อาจจะเป็นเรื่องของการอ่อนตัวของราคาน้ำมัน ดาวโจนส์ลบไป สามสิบเอ็ด จุดนะคะ เอส พี ดี อาร์ ขายทองออกมา หนึ่งจุดห้าหนึ่ง ตัน เรามาดูกราฟทางเทคนิคกันนะคะ นี่เป็นกราฟราคาทองคำในรายวันนะคะ จะเห็นว่าเมื่อคืนลงไปทำโลตามแนวรับที่เราบอกไว้นะคะ ก็คือ หนึ่ง หนึ่งห้าห้าสี่ นะคะ เราบอกไว้ หนึ่งห้าห้าห้า นะคะ ก็ลงมาตามคาดแล้วก็มีแรงดีดกลับขึ้นไปได้นะคะ ก็ ดูว่าวันนี้มีแนวต้านที่บริเวณ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หนึ่งห้าแปดหก แล้วก็ หนึ่งห้าเก้าเจ็ด นะคะ ซึ่ง ถ้าเป็นนักลงทุนระยะ หนึ่งถึงสอง วัน เราก็อยากให้ถ้าเปิดลองไว้บริเวณ หนึ่งห้าห้าห้า แล้วก็อาจจะปิดทำกำไรไปก่อนก็ได้นะคะ เพราะช่วงนี้ก็อาจจะมีการแกว่งตัวย่อลงมาได้อีกนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นนักลงทุนในระยะสัปดาห์อาจจะถือไปก่อนนะคะ แล้วก็รอดูการดิดตัวขึ้นนะคะ ในช่วงสัปดาห์หน้า อาจจะมีโอกาสไปได้ถึง หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ นะคะ คือเป้าหมายที่เราวางเอาไว้นะคะ บริเวณนี้นะคะ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ นะคะ เป้าหมายที่เราวางเอาไว้ว่าอาจจะดิดตัวได้ในสัปดาห์หน้าถึง หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ นะคะ เรามาดูกราฟในราย หนึ่ง ชั่วโมงกันนะคะ นี่เป็นกราฟในรายหนึ่งชั่วโมงนะคะ ก็จะเห็นว่าเมื่อคืนนี้ลงมาย่อที่บริเวณ หนึ่งห้าห้าสี่ นะคะ ใกล้ๆ หนึ่งห้าห้าสี่ เนี่ยหลายครั้งนะคะ แล้วก็มีการดิดกลับขึ้นไปได้แรงนะคะ แล้วก็ไปชนแนวต้านที่บริเวณ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะคะ ก็ดูว่าช่วงนี้เนี่ยยังมีโอกาสที่จะพลิกกลับตัวขึ้นได้ในระยะสั้นนะคะ เพราะฉะนั้น แนวต้านที่เราดูไว้นะคะ ก็คือที่บริเวณ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะคะ บริเวณไฮของเมื่อคืนนี้นะคะ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ถ้าถ้าผ่านไปได้นะคะ ก็มีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ หนึ่งห้าแปดหก นะคะ แต่เราก็ดูแนวต้านแรกก่อนนะคะ ว่าจะผ่านได้หรือเปล่านะคะ ส่วนการย่อตัวลงมานะคะ ก็อาจจะย่อตัวได้ที่บริเวณ หนึ่งห้า หกห้า นะคะ หนึ่งห้าหกห้า วันนี้ถ้าหากว่าราคาปิด ยืนเหนือ หนึ่งห้าหกห้า ได้นะคะ ในสัปดาห์หน้าก็มีโอกาสที่จะไปต่อนะคะ แต่ว่าในระหว่าง วันเนี่ย ถ้าย่อลงมาต่ำกว่า หนึ่งห้าหกห้า ไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าถ้าปิดเนี่ย ให้ปิดยืนเหนือ หนึ่งห้าหกห้า ได้นะคะ จะก็จะเป็น แนวโน้มที่ดีในสัปดาห์หน้านะคะ สำหรับ สรุปนะคะ ก็ support หลักๆของวันนะคะ ยังมองที่ หนึ่งห้าห้าสี่ แล้วก็ หนึ่งห้าสี่เจ็ด นะคะ แต่ราคาปิดอยากให้ยืนเหนือ หนึ่งห้าหกห้า ได้เพื่อที่จะไปต่อในสัปดาห์หน้า ส่วนแนวต้านนะคะ ของวันนี้ก็คือ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด แล้วก็ หนึ่งห้าแปดหก นะคะ สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำจากบริษัท Classic Gold Futures ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ